เราจะรักษาสิทธิ์ของความเป็นมนุษย์ไว้ได้ เมื่อมันมีทางไปอยู่สามสิบเอ็ดภูมิแล้วมนุษย์นี่มันแค่หนึ่งเดียวในหนึ่งในสามสิบเอ็ด เห็นไหมหนึ่งในสามสิบเอ็ด นี้เราก็มาดูว่า เราบอกว่าเราจะเคยได้ยินในฐานะที่อยู่มาขนาดนี้เราจะเคยได้ยินคำพุทธภาษิตที่บอกว่าอะไร กัมมุนาวัตติโลโกสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม กรรมถ้าเราจะพูดย่อๆมีกี่กรรม แต่ตอบก็ตอบให้มันดีๆอย่าตอบ เยอะๆแยะๆ <laughs> มีกี่กรรมครับ อ่ามีสามกรรมมีอะไรบ้าง
วจีกรรม
อ้าวกายกรรมวจีกรรมมโนกรรม กรรมไหนนี่มีผล ที่มีผล มีผล แรง ที่สุด มโนกรรม มโนกรรมนะมโนกรรมมีผล ที่สุด จริงๆมันต้องเรียนจากมโนกรรมวจีกรรมแล้วก็ไปกายกรรม นะเพราะมโนกรรมเป็นกรรมที่เราทำ บ่อยที่สุด ทำง่ายที่สุด นะทำง่ายที่สุดเพราะฉะนั้นก็ดูตรงนี้แหละ อืมเราคิดยังไงบ่อยๆเราก็ไปอย่างนั้นแหละ เราก็เป็นอย่างนั้นแหละ ใช่ป่ะอ้าวเว้ยมันจะมีเมื่อก่อนมันจะมีอันหนึ่งเขาบอกว่าแค่คิดก็ผิดแล้วอ่ะ อ่าแค่คิดก็ผิดผิดนะเพราะมันเพราะคิดก็คือมโนกรรม อืม แต่มันอาจจะไม่ผิดศีลไม่ผิดกฎหมายเท่านั้นเองความคิดไม่เป็นความคิดถ้าเรายังไม่พูดออกมาเนี่ย มันยังไม่ผิดผิดกฎหมายก็ไม่ผิดนะศีลก็ไม่ผิดนะแต่ถ้าในอริยะอริยวินัยเนี่ยคิดก็ผิด เพราะตัวคิดนั่นแหละคือตัวร้ายที่สุดแล้วมีผลต่อจุติจิตที่สุดจุติจิตก็คือจิตสุดท้ายที่เราจะตายอ่ะ นะที่เราคำว่าใช้คำว่าตายจุติแปลว่าตาย นะจุติจิตก็คือจิตดวงสุดท้ายที่มันจะเฮือกสุดท้ายของเราตัวความคิดนั่นแหละมีผลที่สุด เพราะวันหนึ่งเราคิดกี่เรื่อง โยมพอเคย เคยลอง ลองประมาณได้ไหมว่าวันหนึ่งเราคิดกี่เรื่อง นาทีหนึ่งคิดกี่เรื่อง <laughs> อะไรเงี้ย
บางทีเราเลือกไปเยอะ
แต่คิดเยอะนะเราคิดเยอะมากเลย ถ้าจากงานวิจัยเนี่ยก็มีคนที่ทำวิจัยเขาบอกว่าวันหนึ่งคนที่คิดเก่งๆเนี่ยคิดได้หกหมื่นเรื่อง นะแล้วคิดดูที่มันสร้างภพสร้างชาติสร้างภพไปเท่าไหร่ สร้างภพไปเท่าไหร่ <laughs> อ่าถ้าคิดไม่ดีก็เป็นสร้างภพที่ไม่ดีไปเท่าไหร่ อ่าเพราะฉะนั้นเมื่อเราเราคิดแล้วถ้าเราคิดลบบ่อย แล้วเฮือกสุดท้ายมันก็ต้องโน้มเอียงไปสู่ ลบใช่ไหมอ่า เพราะถ้าเราจะแก้ในเบื้องต้นก็มาแก้แค่นี้แหละถ้าเราจะมาแก้ก็คือเนี่ยกายก็คือกรรมนี้แหละจะเป็นตัวถ้าพูดกับชาวบ้านนี่ก็จะใช้คำว่าเนี่ยไอ้สามกรรมนี้จะถีบเราไปตรงไหน <laughs> อ่าที่บอกว่ามันจะถีบเราไปตรงไหนก็นี่แหละอยู่นี่แหละก็คือคิดพูดทำของเรา เราพูดแบบไหนบ่อยๆอ่ะ อืมเราพูดแบบไหนบ่อยๆ อ่าหรือในสถานการณ์ฉุกเฉินน่ะ เออเราเปล่งวาจาอะไรออกมา <laughs> เออ หรือในเวลาเวลาที่มันฉุกเฉินน่ะเราทำอะไร เออเราทำอะไร เออนั่นเองเราทำยังไง เราทำเราทำบวกทำลบ นะถ้าเวลาปกติปกติก็ก็ไม่เท่าไหร่แต่เราต้องรู้นะว่าเวลาที่คำว่าจุติคือเวลาตายเนี่ยแสดงว่าเป็นกรณีฉุกเฉิน อ่า มันมันคือก็มันคือกรณีฉุกเฉินเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็เลยจะมาชวนกัน วันนี้ก็เลยลองจะมาลองเช็คดูว่าเออจริงๆแล้วก็กะว่าเราจะลองเช็คดูที่ทุกคราวที่เรามาเจอกัน ว่าเราเราจะเผชิญต่อ ต่อสถานการณ์ฉุกเฉินต่อกรณี สุดท้ายนี้กับชีวิตอย่างไร วันนี้ก็เลยจะมา เจริญสติอีกหนึ่งรูปแบบก็คือ มรณานุสติ อ่าก็เราท่านทั้งหลายเพราะฉะนั้นก็เลยชวนคุยเรื่องนี้ว่าเออ เวลาที่เราประเมินเองเนี่ยอืมคิดเอาเองบางทีมันก็อาจจะมนุษย์ก็จะชอบคิดเข้าข้างเนาะคิดเข้าข้างตัวเองว่าเฮ้ย อะไรอย่างเงี้ย มันก็อาจจะไม่ชัดวันนี้เราก็เลยจะลองดูที่ลองเจริญมรณสติดูว่า ว่าในที่สุดแล้วพอพอถึงที่สุดพอถึงจบจบขั้นตอนเราก็จะได้ได้คำตอบกับตัวเองว่าจริงๆแล้วถ้า ทำไมเราต้องทำอย่างนี้ทำไมเราต้องเจริญมรณสติเพราะความตายเป็นเป็นสมบัติชิ้นแรก ในชีวิตของเรา แม้เราจะปรารถนาหรือไม่ปรารถนาเราก็ต้องรับสมบัติชิ้นนี้ อ่า แล้วสมบัติชิ้นนี้เนี่ยมันมันพร้อมที่จะ ให้เรารับได้ตลอดเวลานะ อ่าแต่เราไม่รู้ว่าเราจะรับตอนไหนนั้นเราจึงต้องพร้อมที่จะรับมัน แล้วก็ต้องซ้อมจริงๆแล้วพระเจ้าต้องบอกว่าเราต้องซ้อมที่จะรับมัน อ่าแล้วเราก็จะเหมือนอะไรเขาเรียกว่าเหมือนพวกทหารเขาโดดร่มอ่ะนะมันเขาทำไมเขาต้องฝึกเยอะๆอ่าต้องฝึกให้มันอะไรเก็บคองอเข่าให้ดีลงให้ให้สวยจะได้ไม่บาดเจ็บนะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เหมือนกันเมื่อเราเจริญมรณสติอยู่บ่อยๆมันก็จะเป็นเครื่องตรวจสอบว่าเรา เมื่อเมื่อเมื่อเราเจอสถานการณ์สถานการณ์นั้นจริงๆเนี่ย เรา เราจะไปเราจะไปได้เป็นปกติ ไปในอย่างไร เพราะฉะนั้นเราก็จะเป็นเครื่องบอกเราได้ว่าเราจะไปสู่ภพไหนนั่นเองเนาะ
นิดนึงนะ
ได้
อยากอยากเรียนค่ะที่ที่เมื่อสักครู่ที่ท่านบอกว่าเออก่อนก่อนสมมติว่าก่อนตายกับวันตายเนี่ยเวลาเราถ้าสมมติว่าเราเราพยายามที่จะให้เขานึกถึงพระเนี่ยที่เวลาส่วนใหญ่บอกว่าพอจะสิ้นใจแล้วเราพยายามนึกใจเขานึกถึงพระเนี่ยเอ่อบุญตรงเนี้ยเกิดจริงเกิดจริงหรือไม่ หมายถึงว่าเขาถ้าสมมติว่าเขานึกถึงแล้วที่จริงตลอดชีวิตเขา
ถ้าเขานึกได้
เขาอาจจะเออ
ถ้าเขานึกได้ นึกได้สมมติว่าเราเอาพุทธรูป เอาพุทธรูปไปให้เขาถือ หรือเราค่อยมีเขามองตอนนั้น ถ้าเขาสามารถรักษากรรมนิมิตนั้นไว้ได้ เขาสามารถมี มีนิมิตของพุทธรูป อยู่ในใจเขาตลอด จนไปถึงจุติจิต เขาก็ไปสู่ อย่างน้อยๆก็ต้องไปสวรรค์หกชั้นไปอยู่แล้ว นั่นก็คือไปในในในคือพ้นจากอบายภูมิในชาตินี้ อ่าก็คือเมื่อมีคติที่ดีก็ก็พ้นอบาย แต่ว่าจริงๆแล้วเป็นไปได้ยากนะ เป็นไปได้ยากสำหรับคนที่ไม่เคย ไม่เคยได้ฝึก ไม่เคยได้ฝึก ไม่เคยได้อะไรแล้ว แล้วมันจะทำได้ เอาง่ายๆก็แล้วกัน ถ้าเราไปฝึกปฏิบัติอ่ะ เอาเวลาที่เราฝึกปฏิบัติสำหรับคนที่เคยฝึกปฏิบัตินะ เอาง่ายๆแค่เราเจอเวทนา คำว่าเวทนาก็คือทุกขเวทนา อ่าเราก็ยังสติแตกแล้วไม่รู้จะจะใส่ใจดูหรือจะกำหนดรู้กำหนดดูยัง นี่ตอนนี้เราสมบูรณ์ทุกอย่างนะ อ่าเราสมบูรณ์ทุกอย่างเราไม่ได้เจ็บไข้ได้ป่วยเรามีกำลังกายกำลังใจเต็มที่เลย อ่าแต่เราเวลาเจอทุกขเวทนาหน่อยนึง เจอแมงเจอมดกัดหน่อยนึงอ่ะเรายังเรายังทนไม่ไหวที่จะออกมาลูบออกมาปัดออกมาเกาหรือไม่งั้นก็ลุกไปเฉยๆเนี่ย ใช่ไหมขนาดนี้ขนาดเราพยายามฝึกอยู่เรายังเรายังเรายังเอาไม่อยู่เลยอ่าเพราะฉะนั้นจึงบอกว่าเออการที่เราได้ฝึกบ่อยๆนี่แหละเพราะฉะนั้นพระเจ้า